ของแพรวคือผู้เป็นแม่คือเขาเห็นหน้าลูกเขาอยู่กับลูก เรายังอยู่ตรงนี้เสมอ
อืม
เรายังพร้อมเสมอที่ ถ้าเราคิดว่าเราอยาก
อืม
<coughs> ให้ความอบอุ่นแก่ลูกรักษาครอบครัวก็คือเรายังพร้อมในส่วนที่เราผิดพลาดตรงนี้คือเราขอโทษที่จริงก็หลายครั้งแหละเขาขอโทษ เราพร้อมเสมอที่ ยัง พ่อแม่ลูกพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วก็เราก็เคยขอไปแล้วว่าอยากมีเวลาอยู่พ่อแม่ลูกให้ลูกได้มีความอบอุ่น
ต้องบอกว่าจากกรณีนักร้องหมอลำชื่อดังอย่างแพรวพราวแสงทองค่ะที่ผ่านมาก็มักจะมีประเด็นดราม่ามาโดยตลอดนะคะหลังจากที่เลิกลากับอดีตสามีอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปล่าสุดคุณผู้ชมคะแน่นอนว่าใครที่เป็นชาวเน็ตปากแจ๋วที่ชอบไปคอมเมนต์ว่าเธอไม่ยอมนะคะรวบรวมหลักฐานค่ะก็เลยออกมาไลฟ์สดนะคะหลังจากที่มีชาวโซเชียลเนี่ยคอมเมนต์แรงๆทำให้เธอเกิดความเสียหายก็เลยฟ้องไปเลยค่ะฟ้องไปทั้งหมด 24 คนนะคะมีมาตามนัดแล้วก็มาเจรจาขอโทษกันไลฟ์สดไปอีก3คนแล้วก็เหลือทั้งหมดอีก21คนค่ะซึ่งทางแพรวพราวเนี่ยก็คิดค่าเสียหายคนละ 10,000 บาทมีแบบผ่อนชำระด้วยนะคะสามารถผ่อนชำระได้ด้วย3เดือนถือว่าเอาให้เข็ดให้หลาบไปบ้างเลยค่ะส่วนคนอื่นๆที่ไม่ได้มาเนี่ยอาจจะมีการเจรจาทางโทรศัพท์ซึ่งก็มีบางส่วนที่ต้องบอกว่าก็มีการพูดคุยกันแล้วนะคะแน่นอนคือว่าทางด้านของแพรวพราวมันมีบางช่วงบางตอนที่ไลฟ์สดคุณผู้ชมค่ะเธอก็ออกมาเปิดใจบอกว่าในส่วนของแพรวเนี่ยเราเห็นหน้าลูกเราก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอนะเราคิดว่าเราเนี่ยอยากให้ความอบอุ่นกับลูกแล้วก็รักษาความเป็นครอบครัวเอาไว้เรายังพร้อมในส่วนที่ต้องบอกว่าเราเองก็ไอ้ที่มันผิดพลาดเราก็ขอโทษแล้วกันแล้วก็พร้อมเสมอนะที่จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกก็เคยขอแล้วแหละว่าอยากมีเวลาอยู่กับพ่อแม่ลูกแบบอยู่เป็นครอบครัวเหมือนเดิมให้ความอบอุ่นกับลูกแต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็ขอให้มีเวลามาอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกไปเที่ยวไปกินข้าวแบบนั้นอ่ะลูกจะได้มีความสุขไม่ต้องออกสื่อก็ได้ไม่เป็นไรแต่ในเมื่อคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่กลับมาแล้วแหละเราก็เคารพในการตัดสินใจแต่ใดๆเนี่ยก็คือลูกจะต้องเป็นหลักหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะแพรวพราวเนี่ยก็ออกมาขอโทษผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผ่านสื่อครั้งนี้นะคะซึ่งแน่นอนว่าชาวโซเชียลเองเขาก็รู้สึกว่า มันก็เรื่องราวมันโดนหนักมากๆแล้วนะคะเธอเองก็สำนึกผิดแล้วแฟนคลับก็เลยพากันเชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เกิด มันเป็นไปไม่ได้ก็ ขอให้มีเวลามาอยู่ พ่อแม่ลูกไปเที่ยวไปกินข้าวไปยังกัน แบบนั้นลูกจะมีความสุขอย่างน้อยๆกะ ไม่ต้องออกสื่อก็ได้ คุณไม่ต้องออกสื่อก็ได้ไม่เป็นไร ก็ตามนั่นแหละนะคะแต่ในเมื่อมัน อาจคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่กลับมาหรืออะไรมัน เนาะเราก็เคารพในการตัดสินใจแต่ใดๆก็คือ อันหลัก ลูกคือ หลัก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วถ้าเราจะไปพูดไม่จบไม่สิ้นมันก็ไม่จบ
แม่น
แล้วก็อย่างหนึ่งข่อยก็มั่นใจว่า เคยกับว่าเคยซัว ผิดพลาดเรามีขอผิดพลาดเราก็ยอมรับในส่วนที่เราผิดพลาดแค่นั้นแหละ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ thainews ค่ะ